นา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  หลอกเธอ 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 มาฟัน วันนี้เป็นวัน สำคัญ
สำคัญ
ของเธอ ฉันจึงอยากหลอกเธอมาเพื่อฟันนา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  นานามาฟันกันว้าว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  ว้าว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  ของต้ม นั้นมันก็เล็ก
ไม่เล็กนะ
แล้วมันก็ดำ
ไม่ดำนะ
เหมือนไส้กรอกข้าวไม่ไหม้
ลองเซเว่นนะ
นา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  นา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  เธอเธอเธอเมื่อไรได้เสียบ เมื่อใดได้ใส่ ฉันก็จะคอย เธอ จะก็ได้ใส่ ฉันก็จะใส่ ถุงยางหน้าใหม่มองหน้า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  หน้าหน้าหน้า
แล้วของอาร์ตอะ
หน้าหน้าหน้าคือของอาร์ต มันมันโคตรใหญ่
ไม่จริง
มันมันโคตรยาว สีขาวจั่วๆแล้วว้าว
ไม่เคยผ่านเซกเด้
นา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  นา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 เธอ มันจะไม่ฟัน
วันนี้จะขอสถิติโลกนะครับ
สักทีจะเจอได้
เก้ายกนะครับ
เมื่อไร จะได้ฟัน สักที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 
โอเคเก้ายกนะครับ <laughs> ขอสถิติโลกนะครับ นะครับ
บาแล้วบาแล้ว
<laughs>